และเราจะมาดูเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะ ที่ชัยภูมิมันน้องไบรท์
ค่ะ
ขุดท่อไม่มีป้ายเตือนแล้วผลมันน่ากลัวมากๆเพราะกระบะถึงขั้นมีคนเสียชีวิต
นี่น่ากลัว ใช่ค่ะ นี่คือกล้องหน้ารถกระบะคันเกิดเหตุขับไปตามถนนนะคะ เนี่ยถนนสายอบต.วังทองอบต.เจ้าทองของอำเภอภักดีชุมพลนี่ค่ะ ตกไปแบบนี้เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะคะ
อืม
กล้องหน้ารถคันนี้จะเห็นเลยว่ารถก็ขับมาตามปกติของเส้นทางถนนก็มีไฟส่องสว่างจากไฟตามเสาถนนมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งอะค่ะมันจะมีเหมือนกับแผงกั้น
เออ
ก่อนหน้าจะถึงจุดนี้ค่ะจะมีแผงกั้นในลักษณะที่แผงกั้นน่ะถูกเปิดออก
โอ้โห แล้ว
ไม่มีป้ายแจ้งเตือนหรือไฟเตือนทีนี้ถามว่าแผงกั้นทำไมถูกเปิดออกคือชาวบ้านเขาต้องใช้สัญจรชาวบ้านก็เลยเหมือนกับยกออกแล้วไม่ได้ยกปิดคืนทีเนี้ยพอกลางคืนคนขับรถผ่านใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่านจุดนั้นก่อนที่มันเหมือนกับเป็นเป็นแผงกั้น
เออ
แล้วพอพ้นจากแผงกั้นไปนั่นแหละค่ะคือตกถนนเลย
โอ้โห
เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะคะนายกอบต.ท่านบอกว่าผู้รับเหมาไม่ได้แจ้งอบต.ทราบเลยว่าจะมาลงมือก่อสร้างมันเป็นการก่อสร้างฝังท่อระบายน้ำอะค่ะ
อืม
ไม่ได้แจ้งเลยแล้วมาวันเสาร์เป็นวันหยุดราชการอบต.ไม่ทราบไม่มีใครเข้าไปคุมงานควบคุมดูแล
อืม
แล้วมันก็มืดเนี่ยค่ะคุณพ่อของคนเจ็บเนี่ยบอกเลยนะคะว่าอยากจะฝากไปทางอบต.เลยเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นต้องใส่ใจมากกว่านี้
ไม่เขาไม่เคยรับฝาก ไม่ได้
ค่ะ
ไม่เคยฝากได้เลยเพราะไม่เคยมีการมันยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าฟังเสียงชาวบ้านปิดท้ายตรงนี้
ครับมาปกติแล้วก็มีแผงกั้นครับแต่ในช่วงเหตุเกิดแล้วถึงมีไฟช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่ที่เขารถวิ่งไปวิ่งมาเขาก็ว่ายังไม่ขุดเขาว่าขุดในช่วงประมาณสามโมงหรือสี่โมงเย็นนี่แหละครับน่าจะเสร็จกันเสร็จตอนค่ำๆนั่นแหละครับ
อืม เราขุดแล้วรอเพื่อที่ต้องการเอาท่อมาวางแต่ยังไม่ได้วางท่อเลย
ครับผม ครับยังไม่วางครับ
เมื่อยังไม่วางท่อเนี่ยเขามีการป้องกันแบบไหนยังไง
การก็ป้องกันก็มีก็มีแผงกั้นครับแต่ไม่มีไฟแต่ด้านนั้นไม่ได้กั้นเลยครับ
โอ้แสดงว่ารถมันฝั่งทางนู้นใช่ไหมฮะ
รถวิ่งมาจากด้านอำเภอครับ
เหตุการณ์นี้ชัยภูมิ
ใช่ค่ะ
โอ้
อำเภอภักดีชุมพลค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อในกรรมกรข่าวคุยนอกจอมีหลาย